เริ่มแล้วนะครับยกแรก ฤทธิเทวดาสิทธิกุลนะครับหรือว่าที่ดาฤทธิเทวดาสอนทิพาพรแดงโลโบภูเก็ตไฟท์คลับน้ำเงิน ซ้ายกับขวาครับ ฤทธิเทวดาซ้ายโลโบขวา ถ้าพูดถึงกระดูกมวยชั่วโมงบินเนี่ยฤทธิเทวดาก็เหนือกว่าครับ ส่วนโลโบเนี่ยในอดีตนะครับ ชกระดับปกรณ์พีเคแสนชัยชกระดับแสนชัยสอคิงสตาร์มาแล้วครับ
ต้องบอกว่าเป็นนักชกต่างชาติก็จริงครับสำหรับโลโบนักชกบราซิลแต่ว่าอาวุธแม่ไม้ Muay Thai ครบเครื่องนะครับ
เดี๋ยวดูนะครับ นอกกับใน ฤทธิเทวดานี่มวยวงนอกครับเป็นมวยฝีมือส่วนโลโบ้เนี่ยก็ครบเครื่องครับแต่ว่ามี มีเข่าในที่เหนียวแน่นนะครับเป็นมวยต่างชาติที่ใช้เข่าได้ดีมากๆครับสำหรับโลโบ้
ค่ายภูเก็ตไฟท์คลับทำมวยต่างชาติทำมวยบราซิลต้องบอกว่าครบเครื่องนะครับวงในนี่เหนียวหนึบเลยครับไม่เป็นสองรองนัก Muay Thai เลยครับสำหรับนักชกต่างชาติรายนี้ครับ
ก็เป็นนักชกจากเมืองเซาโปโลครับ สำหรับ โลโบครับ ปกติแล้วเนี่ยบราซิลเป็นประเทศที่กีฬาฟุตบอลครับเป็นกีฬาอันดับหนึ่งของประเทศ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ประเทศบราซิลเนี่ย Muay Thai ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่โด่งดังมากนะฮะ
ครับ ครับ ก็ถือว่าโลโบก็เป็นนักชกอีกหนึ่งคนนะที่ทำให้นักชกบราซิลนี่ชื่นชอบโอ้ยศอกกลับโอ้ยศอกกลับมาแล้วครับเอาเมาครับเอามาซ้ายขวา ซ้ายอีกทีซ้ายอีกทีโอ้โหศอกขวาปักเข้าไปครับฤทธิเทวดามาดุเลยครับแบบนี้
โอ้โหวันนี้นักมวยโชว์ศิลปะ Muay Thai ได้สวยงามครับ ว่าหิรันมวยแผ่นดินครับ สงสัยจะติดเชื้อมาจากคู่ที่แล้วครับ
ครับวันนี้แฟนมวยได้ดูศิลปะแม่ไม้ Muay Thai แบบครบเลยครับศอกกลับเข่าลอยเตะก้านคอมีมาหมดเลยครับวันนี้
โอ้สวยงามครับแต่ว่ายังกล่อมโลโบไม่ลงครับแค่เสียอาการเล็กๆ
แค่เคลิ้มๆครับอ่ะเริ่มจะฟื้นแล้วครับสำหรับโลโบอ่ะทิมขวามาครับ ฤทธิเทวดาสเต็ปออกหมัดนี้ไม่ต้องห่วงครับก่อนหน้านี้ก็ไปต่อยมวยสากลสมัครเล่นมาครับ
ศอกกลับก็จริงครับแต่ว่าโลโบยังไม่กลับบ้านครับยังอยู่ในเกมครับ อ่าก็คงจะต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วนะครับนักชกจากบราซิลรายนี้ ดูสายตาจ้องเขม็งเลยครับฤทธิเทวดามา แข้งขวาหลุดไปครับอัปคัต ฤทธิเทวดา basic การออกหมัดดูดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าไปชกมวยสมัครเล่นมาครับได้ basic การออกหมัดสเต็ปเท้า footwork ได้ประโยชน์หลายๆอย่างครับหมดยกที่หนึ่ง ฤทธิเทวดากับโลโบครับ ต้องเดินเข้าหาครับ ต้องเรียกคืนมาครับต้องเรียกคะแนนคืนมาบ้างครับโลโบหลังจากไปโดนศอกกลับในยกแรกครับ แต่ว่ายังอยู่ในเกมครับ ไม่ได้ว่าโดนนับแต่อย่างใดครับโลโบ โอ้ ดอกนี้ลงไปแล้วครับ โอ้โหหงายท้องเก๋งเลยฮะ
ยังไงครับรอดไม่รอดครับโลโบยังเมาอยู่ครับยังเมาอยู่กรรมการกรรมการกรรมการกี่นิ้วกี่นิ้วกระโดดถีบหน้าเลยครับโอ้โหกระโดดถีบเสียหลักลื่นครับฤทธิเทวดา
โอ้โหเอาครับปิดเกมได้ไม่ได้ครับ ถล่มหมัด มาชุดใหญ่ๆครับศอกหมัดโอ้โหไม่ไหวแล้วครับแบบนี้ครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ
มันมาเยอะเกินครับนี่ครับไปต่อยมวยสากลสมัครเล่นมาครับสเต็ปออกหมัดฤทธิเทวดานี่เป็นพายุหมัดเลยครับนี่ครับโอ้โหวันนี้ดุเลยครับโอ้โหกันครับโดนตรงไหนครับนี่ครับจังโอ้ศอกซ้ายครับจังหวะจะก้มลงต่อยท้องครับจังหวะก้มพอดีแล้วครับศอกซ้ายฤทธิเทวดามาโดนนับมาเทวดากระโดดถีบหน้าครับโอ้ยกระโดดถีบจังหวะนี้ครับ
โอ้โห โอ้วันนี้นี่งัดศิลปะ Muay Thai มาใช้ครบวงจรเลยครับ
นี่ครับ พายุเลยครับพายุหมัดนี่ครับนี่ครับ
นี่ครับการออกหมัดครับเบสิกการออกหมัดของฤทธิ
ครับ
มาแล้วครับกลับมาแจ้งเกิดในรูปแบบ Muay Thai ห้ายกครับสำหรับฤทธิเทวดา Sor Nipapon ครับ โอ้ ยกแรกศอกกลับครับ ยกสองถล่มครับ